พี่น้องเบิ่งหนาวมาก หนาวจนหน้าเจี๊ยบมันแดงหมดเลยพี่น้องอะ ลมวีวี ตอนแรกเจี๊ยบคิดว่ามันสิบ่หนาวปานนี้ แฟนก็บอกแล้วมันหนาวมันหนาว เพราะว่าประเทศนี้ถ้าถ้ามีแดดแปลว่ามื้อนั้นสิหนาวนะจ๊ะ แต่ถ้ามื้อที่หิมะตกธรรมดาหยังซี้จะบ่ค่อยหนาว อันนี้ก็แปลกคือกันเด้อพี่น้อง นัวจนแดงหมดเลยอะ อันนี้เจี๊ยบทาวาสลีน มันเหลื่อมๆนี่เจี๊ยบทาวาสลีนนะจ๊ะ เฮ็ดบ่ให้หน้าแห้งนี่เด้ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆพ้อกันอีกตามเคยนะจ๊ะ มื้อนี้ก็มาแต่เช้าๆพี่น้อง เจี๊ยบเอาน้องหมามาย่างผู้เดียวแล้วจะอาบน้องอาบน้ำเสร็จบ่ได้แต่งหน้าเนาะจ้ะอาบแต่น้ำแล้วก็สระผมหยังเรียบร้อย เพราะว่าตอนแลงหกโมงแลงเจี๊ยบสิไปบ้านแม่ย่าเนาะจ้ะ พาลูกชายไปเบิ่งเขาแสดงโชว์อิหยังก็บ่รู้แฟนเจี๊ยบบอกอยู่ว่าสิพาลูกไปเบิ่งเนาะจ้ะ เจี๊ยบก็เลยยังบ่ได้แต่งหน้าเพราะว่าถ้าถ้าไปบ้านแม่ย่าอีกเทื่อหนึ่งเจี๊ยบก็สิค่อยแต่งหน้าเนาะจ้ะ มื้อนี้เจี๊ยบเลยพาพาน้องหมามาย่างผู้เดียวแล้วจ้ะ เพราะว่าไม้ลูกเลี้ยงแม่แฟนเอาไปแล้วพี่น้องเอาไปมื้อหนึ่งแล้วจ้ะ อันนี้เจี๊ยบก็สิถ่ายบรรยากาศเบิ่งเนาะพี่น้อง ไอ้ที่ว่าลูกเลี้ยงแม่แฟนน่ะเพิ่นเอาไปเทื่อหนึ่งเพิ่นเอาไปหนึ่งอาทิตย์เนาะจ้ะเมื่อคืนเพิ่นมาเอาไป เจี๊ยบก็เลยได้เอาแม็กออกมาย่างแทนแฟนเพิ่นอาบน้ำแล้วก็เบิ่งลูกเนาะจ้ะ เจี๊ยบเลยอาสาว่าเอาเดี๋ยวฉันถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดเนาะจ้ะ เข้าดาวมื้อนี้เมื่อคืนทางหมู่เจี๊ยบเขาก็พากันจุดจุดไอ้พลุสองสามเทื่อนะจ๊ะโป้งป้างโป้งป้างไปแม็กไปทางนี้ จุดแม็กก็ย้านพลุเนาะจ้ะมื้อนี้ก็สิเอาเพิ่นไปนำเหลือตนเพิ่น หิมะก็จักสิตกมื้อใดแต่ว่าจะเบิ่งในเอ่อในพยากรณ์อากาศเขาว่ามื้ออื่นมื้ออื่นหิมะตกเนาะจ้ะถ้าเบิ่งว่าสิตกบ่ถามว่ามื้อนี้หนาวบ่หนาวอยู่จ้ะวันนี้หนาวอยู่ นี่ก็จะสิพาแม็กไปสนามหมานะจ๊ะให้เพิ่นได้ไปแล่นเล่นแหน่โดนแล้วเพิ่นบ่ได้ไปมาเร็วย่างช้าๆเดะนี่อุ๊ยอันนี้ก็สิเงียบๆเนาะเนาะจ้ะ เด็กน้อยปิดโรงเรียนพู้นแหละ เปิดวันที่แปดเนาะจ้ะ ไอ้คนใหญ่นะจะเพราะว่าหมู่เจี๊ยบเราเรียนเราเรียนสายอาชีพนะเราเปิดวันที่แปดเนาะจ้ะแต่ว่าเด็กน้อย พวกเด็กศูนย์เด็กเล็กเจี๊ยบก็บ่รู้เนาะจ้ะว่าเขาสิปิด ปิดถึงมื้อใด เบิ่ง แม็กซ์ ใกล้ถึงแล้วพี่น้อง โชคดีเนาะจ้ะบ่มีผู้ใดเอาหมามาเล่น ไปแม็กซ์ เอ้ย ตะกงตัวน้อย แม็กซี่ เออพี่น้อง เจ็บเอามากงทางหน่อยนะจ๊ะทางใหญ่ยังพูด ทางนี้มีแดด โอ้ยหนาว ย่างจากบ้านเท่าไหร่บ่หนาวจ้ะ ย่างไปย่างมาหนาวเลย นี่แม็กซ์ มีแดดสองมื้อแล้วจ้ะ อันนี้ก็พาหมามาอีกคือกัน แต่ว่าหมาเขาตัวใหญ่พี่น้อง หมาเจ็บตัวน้อย สี่ เห่าอะไร เฮ้ย เพิ่นน่ะเพิ่น พี่น้องเบิ่งหนาวมากหนาวจน หน้าเจี๊ยบมันแดงหมดเลยพี่น้องอะ ลมวีวีตอนแรกเจี๊ยบคิดว่ามันสิบ่หนาวปานนี้แฟนก็บอกแล้วมันหนาวมันหนาว เพราะว่าประเทศนี้ถ้าถ้ามีแดดแปลว่ามื้อนั้นสิหนาวนะจ๊ะแต่ถ้ามื้อที่หิมะตกธรรมดาหยังซี้ จะบ่ค่อยหนาวอันนี้ก็แปลกคือกันเด้อพี่น้อง นวดจนแดงหมดเลยอะ อันนี้เจี๊ยบทาวาสลีน มันเหลื่อมๆนี่เจี๊ยบทาวาสลีนนะจ๊ะ เฮ็ดบ่ให้หน้าแห้งนี่เด้ ทา ว่าเจี๊ยบเป็นคนแพ้ง่ายมีสิวง่ายนะจ๊ะเลยบ่ค่อยอยากแต่งหน้า ควันออกจากปากเลยพี่น้อง เห็นบ่ อืม <laughs> หัวแดงมาก โอ้โห มือก็เล็บหลุดแล้วจ้ะ เฮ็ดมาได้เดือนหนึ่ง เสื่อมตามสภาพกาลเวลา วันนี้หมู่เจ้าก็ชวนอยู่พี่น้อง ชวนไปดื่มไปสังสรรค์เนาะจ้ะ ปีใหม่ แต่ว่าเจี๊ยบคือสิบ่ได้ไปดอก ที่เจี๊ยบบอกแหละ เจี๊ยบนัดแม่ย่าไว้แล้วก็ เลาก็สิอยากให้หลานเลาไปเนาะจ้ะ แต่บ่รู้ว่า เอ่อ จั่งใดล่ะ เลาสิเบิ่งการแสดงนำบ่ แต่ว่าแฟนบอกว่าไปนำอยู่ แต่ก็บ่แน่ใจว่าเลาสิไปได้โดนบ่ เพราะว่า เอ่อ แฟนเลาเลิกงาน แฟนเลาเลิกงานแล้วย้านแบบแฟนเลาพาไปดื่มไปหยังเนาะจ้ะ เจี๊ยบก็เลยว่าไปกับแฟนแล้วก็ถ้าเลาไปเบิ่งนำแป๊บเดียวก็บ่เป็นหยัง เจี๊ยบบอกจั่งซี้ ก็มีแต่หมู่เจี๊ยบกับลูกก็ได้ นั่นแหละพี่น้อง เจี๊ยบก็สิอาศัยสิถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้รับชมเนาะจ้า ว่าเขาแสดงอิหยัง แต่ตอนแรกอะเจี๊ยบว่าสิไปเมือง สิเอาลูกไปให้ อ่า แม่ย่าเบิ่งให้มื้อวานนะ ถามเพิ่นว่ามื้อ มื้อนี้ว่างบ่ สิเอาลูกมาให้เลี้ยงมื้อหนึ่ง แล้วก็หมู่เจี๊ยบสิเข้าไปในเมือง ที่ไปถ่ายที่เขาจุดพลุแหล้วพี่น้อง ทีนี้แม่ย่าเลาว่าเลาบ่ว่าง เพราะว่าผัวเลานั่นแหละที่ว่าเลิกงานมาอาจสิไปวันอื่นซี้ เจี๊ยบก็เลยว่าบ่เป็นหยัง วันนี้เลาก็เลยว่างั้นก็มาหาเลาก็ได้ อยู่นี่หกโมงแลงเขามีการแสดงซี้นะ เพิ่นว่าซี้ ก็มาถ่ายวิดีโอก็ได้จั่งซี้ เจี๊ยบก็ว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะไปซี้นะ นั่นแหละพี่น้อง มันก็เลยแบบว่าบ่ได้ไปในเมืองแล้ว ก็คือสิไปบ้านแม่ย่าแทนแถวนั้น มึงก็สิถ่ายเบิ่งแม็กเด้อพี่น้อง เบิ่งหน้าเจี๊ยบมันแดงเลยอะ เห็นได้ชัดเลย เพราะว่ามันหนาวโพดอะ หนาวมาก ให้เพิ่นเจอหมู่ เห็นบ่ เขาโตใหญ่กว่าแม็กโตน้อย <laughs> แต่ตัวสีดำคือกันเลยเพิ่นน่ะ โอ้ย มักฉี่ โอ้ย อะไร ไม่ไม่อยู่ อาทิตย์หนึ่งพุ่นใหม่สิมา อืม เบิ่งเพิ่น เฒ่าแล้ว สี่ปีแล้วเด้เพิ่น ไปไทยเดือนหนึ่ง เอาไปกับแม่ย่า โทรไปก็บ่อยากเว้านำเลยเพิ่นบ่หันหน้าเบิ่งกล้องเบิ่งหยังเลยเพิ่นเครียดให้ <laughs> ที่ละพ้องเลี้ยงเขาก็มักเขาเนาะจ้ะ ไปเล่นอีกสักนิดหนึ่งเลยพากลับบ้านเด้อ ให้เพิ่นย่างอีกหน่อยหนึ่งพากลับบ้าน หนาวโพดพี่น้อง พาแม่กลับบ้านเนาะจ้ะ ไปเร็วๆ หนาวหนาว พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นเฮ็ด ไปไหม